สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสายลม จะมาแนะนำสายลมที่ใช้แล้วมันใช้ดี ใช้แล้วมันทนทานนะฮะ สายลมที่ผมว่านี้เป็นสายลมสีดำแบบเนี้ย ข้อดีของมันก็คือทนทาน ตัวนี้ผมใช้มา 2 ปีแล้วยังทนอยู่ครับเพื่อนๆ ตัวสายนะ เขาจะเขียนไว้ว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยฮะ Air Hose 5/6 สายขนาด 5/6 นิ้วนะฮะ นะ สายขนาด 5/6 นิ้ว 8 คูณ 13 มิลนะฮะ ทนแรงดันได้ 250 PSI นะฮะ เป็นเทคโนโลยีของ Japan นะ เทคโนโลยีของ Japan เขาทำขึ้นมาดีมากครับ สายยี่ห้อนี้ นี่ฮะ สายยี่ห้ออะไรเนี่ย คลีนลอนเหรอ นะฮะ น่าจะประมาณคลีนลอนเนี่ยฮะ สายเขาทำมาดีมากครับเพื่อนๆ ตัวนี้ผมใช้มา 2 ปีแล้ว ก่อนหน้านี้ผมใช้สายแบบเป็นสปริงนะ ขดเป็นสปริง สายตัวนั้นใช้ได้เหมือนกันฮะ แต่ว่ามันรูมันเล็กกว่าไอ้รูตัวนี้ รูมันเล็กกว่าสายนี้ มันทำให้เวลาเราเอาไปใช้กับปืนลมเนี่ย ปืนลมมันเบาฮะ ถึงแม้เราจะกดเบอร์ 5 เบอร์สูงสุดก็ตาม ปืนลมมันเบา หมุนช้ามากครับ เนี่ยถังลมขนาดนี้นะฮะ ขนาดเท่ากันเนี่ย ผมลองเปรียบเทียบดูแล้วกับสายที่เป็นสปริงนะ สายที่เป็นสปริง มันใช้เติมลมเติมอะไรได้นะฮะ ใช้งานทั่วไปได้ ใช้กับบล็อกลมก็ได้เหมือนกัน แต่บล็อกลมมันจะหมุนเบากว่าที่เราใช้สายสีดำ ใส่สายสีดำเนี่ย รูมันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าสายที่เป็นสปริง ขดเป็นสปริงไอตัวเล็กๆนะ สายที่ขดเป็นสปริงตัวเล็กๆนะ ลมมันจะแรงกว่ากันเยอะเลยฮะเพื่อนๆ เห็นได้ชัดเลย เอาปืนลมมายิงใส่กันเนี่ย สายตัวนี้แรงกว่าฮะ ใครที่ปืนลมไม่แรงแล้วใช้สายลมแบบที่เป็นสปริงนะ ก็ต้องดูด้วยนะฮะ ต้องดูด้วย เพราะว่าถ้าหากปืนลมของท่านยังดีอยู่ยังใหม่อยู่เนี่ย แล้วมันเบาเนี่ย ก็ให้ลองหาสายแบบนี้มาลองดูนะ สำหรับผมที่ลองใช้แล้วถือว่าผ่านนะฮะ เนี่ยฮะ ผมก็ซื้อมาใช้ตัวนี้เลย เห็นไหม ผมต่อไปหาปั๊มลมนะ ใช้ดีมากครับ สายตัวนี้ ท่อมันใหญ่ รูมันใหญ่ ส่งลมได้ดีนะฮะ แรงดีด้วยเนี่ยฮะ สาย Air Hose 5/6 นะฮะ เทคโนโลยี of Japan นะ เขาก็จะเขียนไว้ฮะ 250 นะ แรงดันเริ่มต้นเนี่ย 250 PSI นะ ไปถึง 750 PSI นะฮะ ใช้ดีมากครับเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวมาดูยี่ห้อกันชัดๆนะ ยี่ห้อของสายอยู่ตรงไหน เนี่ยฮะ อันนี้เป็นยี่ห้อของสายนะ คลีนคีลอนนะฮะหรือว่าคีนสลอนเนี่ยแหละ เนี่ยตัวนี้ ใช้ดีครับใช้ดี แนะนำนะฮะแนะนำใครที่กำลังหาสายลมใช้อยู่แล้วทนด้วยนะ อันนี้ผมเพิ่งต่อไป ไม่กี่วันเอง สายใหม่เพราะว่าใช้ตัวนี้แล้วติดใจนะฮะผมใช้สายสี สายสีส้มนะที่เป็นขดสปริงนะ ใช้ได้ ประมาณปีหนึ่งมันก็ต้องเปลี่ยนแล้วเพราะว่า สายมันแตก นะฮะบางคนเนี่ยใช้ยังไม่ถึง2 ปีเลย ของผมเนี่ย ใช้1 ปี เต็มที่นะฮะก็1 ปีกว่า ก็ได้เปลี่ยนสำหรับสายที่เป็นสปริงไอ้ตัวนั้น หลังจากนั้น ผมก็ได้เปลี่ยนมาใช้สายแบบนี้เนี่ย คือใช้ยาวเลยทีเนี้ย อันนี้เนี่ยผ่านมา2 ปีแล้ว ยังไม่มีปัญหาอะไรเลย ใช้งานง่ายการเก็บเนี่ยก็ง่ายนะฮะการจัดเก็บเนี่ยง่ายม้วนง่ายด้วยนะไม่ได้ม้วนยากอะไรนะฮะ เพียงแค่ เทคนิคการเก็บสายพวกนี้เนี่ย เราจะดึงสายไปให้มันตรงเลยดึงสายให้มันตรงหลังจากนั้นก็ค่อยๆม้วนมามันจะม้วนง่ายนะฮะถ้าหากเราวางสายเป็นม้วนวงกลมแบบนี้แล้วเรามาจัดเก็บตรงนี้เนี่ย เวลาเราดึงม้วนเนี่ยมันจะดึงยากนะฮะสายพวกนี้ต้องดึงให้ตรง ดึงให้มันตรงเสร็จปุ๊บ เวลาเราม้วนมันจะจัดเก็บง่ายนะฮะ ก็เอามาแนะนำกัน เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้สายสีส้มหมดเลย นะสายสีส้มที่เป็นขดสปริงใช้หมดแต่ทีนี้มันมีปัญหา ใช้ไปมันชอบแตกชอบ ก่อนนะมันแตกกรอบก็มีลมรั่วซึมนะอันนี้เนี่ยใส่เข้าไปคือจบนะฮะใส่เข้าไปคือจบ ไม่มีแบบว่า ไม่มีแบบว่ารั่วนะฮะถึงแม้ว่าเราจะถอดประกอบเนี่ยถอดสายเข้าถอดสายออกเนี่ย ก็ยังใช้งานได้ต่อนะฮะไม่มีหลวมนะครับ แต่ว่าการที่เราใส่สายเข้าไปแล้วเนี่ย ต้องเอามาใส่ที่เดิมนะต้องเอามาใส่ที่เดิมเพราะว่า ถ้าหากสายที่มันผ่านการใช้งานมาแล้วสายมันจะมีร่องรอยการใช้งานแล้วก็ร่องรอยการสึกหรอหรือว่าบางที ไอตัว ข้อต่อเสียบของมันเนี่ยรูมันไม่เท่ากันนะสมมุติ2ตัวนี้รูมันไม่เท่ากัน เวลาเราเอาสายมาใส่เนี่ยสายมันมีขนาดเท่ากันแต่เวลาเราเสียบเข้าไปปุ๊บ รูไอ้2ตัวนี้มันจะทำให้รูเนี่ยแตกต่างกันนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องใส่กับที่เดิม ถ้าหากไปใส่ไอ้ตรงที่มันท่อเสียบมันเล็กเนี่ย มันก็ทำให้สายตัวนี้มันหลวมนะ เพราะมันมีการขยายตัว ก็มาแนะนำกันครับสำหรับคนที่กำลังหาสายลมใช้อยู่ ใช้ดีจึงบอกต่อ สวัสดีครับ